ภาพดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลแล้วสวัสดีค่ะโอเคนะวันนี้กลับมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะคุณ pear channel นะ โอเค วันนี้จะมาสอนโหลด Five Nights at Freddy's กันนะคะ โอ้ยทำไมมัน lag วะ
เอด้านบนเนี่ย
มาโอเค มาอยู่ตรงนี้เลย โอ้ย นะ โอเค ขั้นแรกนะ คุณก็ต้องมีโปรแกรมนี้ค่ะ อ่า เป็นโปรแกรม แต่หนูเชื่อว่ามันต้องมีแหละ หลายหลายคนมีนะคะ ส่วนใครไม่มีก็ไปหาโหลดกันเอาเองนะ เพราะว่าตอนนั้น เอ่อล้างเครื่องไปก็เว็บหายกันเลยทีเดียวเชียวนะก็ โอเคขั้นแรกก็กดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปในโปรแกรมเลยนะ โอเค ซึ่งตอนนี้หนูโหลด ซึ่งตอนนี้หนูโหลดแล้วนะคะ ก็
น่ากลัว
ก็อาจจะได้
เอาภาพดีกว่า
อาจจะได้ยินเสียงน้องนะ น้องน้องพีคนะ ก็อ่าให้
เอาภาพ
ให้พิมพ์เข้าไปว่า F I V E นะคะ พิมพ์เข้าไปไฟล์ เนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ให้กดนะคะ
นี่เอาผักนะ
แล้วมันก็จะมีให้กดฟรี คือมันจะเขียนคำว่าฟรีท่านก็กดไป เมื่อมันโหลดเสร็จท่านก็กดติดตั้งไปแล้วก็กดเปิดเลยนะคะ ซึ่งเราจะไม่เล่นให้ดูนะคะ ค่อย ค่อยมาเล่นตอนที่ใจพร้อมนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนู pear Channel ค่ะ กดเลย เย้ ไปเล่นก่อนนะ